สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนู ถือว่าเป็นเมนูประหยัดละกันมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือเมนูมาม่าผัดปลากระป๋องห่อไข่นะคะ แค่ชื่อก็รู้แล้วใช่ไหมว่าทุกบ้านเนี่ยต้องมีแล้วก็ถ้ายิ่งเป็นแบบสิ้นเดือนเนี่ยต้องไม่รอดเลยเมนูนี้เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูวัตถุดิบในการทำมาม่าผัดปลากระป๋องห่อไข่กันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ เส้นมาม่าต้มสุกค่ะ ต้มไม่ต้องให้เละมากนะคะ เอาแค่พอสุกนิ่มก็พอ ปลากระป๋องค่ะ ไข่ไก่ หอมแดงซอย กระเทียมสับ พริกขี้หนูซอย ผักชีใบเลื่อยซอย ใบสะระแหน่ซอย ผงมาม่าค่ะ น้ำมัน น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำมะนาว และน้ำตาลค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot t v ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มทำขั้นตอนมาม่าผัดปลากระป๋องห่อไข่กันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ นำกระทะมาตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันให้ร้อน ทำเหมือนผัดทั่วๆไปค่ะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ตามด้วยหอมแดงซอย ผัดให้หอมนะคะ ให้กระเทียมเริ่มออกสีก่อน อันนี้แนนจะปรุงรส เออ ลืมบอกไปว่าสำหรับตัวปลากระป๋องนะคะ อันนี้แนนเอาน้ำออกหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแฉะจนเกินไป เทน้ำทิ้งไปหน่อย เอาแต่เนื้อ โอเค ทีนี้เราใส่ปลากระป๋องลงไปเลย ไปก่อน ยีให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ไม่ต้องเล็กมากนะ ให้มันยังพอเป็นชิ้นๆอยู่ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวเส้นมาม่าค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวเราจะปรุงรสกันค่ะ โอเคเดี๋ยวนายขอน้ำ ขอ ปลากระป๋องนิดหน่อย ถ้ารู้สึกว่ามันแห้งไปนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วย น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาว ระวังจะเค็มนะ ซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็ผงมาม่า นิดหน่อยพอเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็มเกินไป คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็จะใส่ตัว พริกขี้หนูซอยค่ะ อันนี้ความเผ็ดนะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ใส่ลงไป น้ำมะนาว ถ้าใครชอบหวานหน่อยก็ใส่น้ำตาลทรายเพิ่มไปก็ได้นะคะ ก็ผักค่ะ ชีไปเรื่อย โหระพา คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แค่นี้เองเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะพักไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำตัวไข่มาห่อกันค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกัน ค่ะ ตอนนี้แนนก็ผัดตัวมาม่าปลากระป๋องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาทำตัวไข่ที่ใช้ห่อนะคะ ง่ายๆเลยนำกระทะมาตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมัน อันนี้แนนแนะนำให้ใส่แค่พอทั่วก็พอนะคะ ไม่ต้องแบบให้มันนองเดี๋ยวมันจะกลายเป็นไข่เจียว อันนี้เป็นไข่ไก่ค่ะ ตีให้เข้ากันแค่นั้นเอง ใส่ลงไป กระทะไม่ต้องร้อนมากนะคะ แล้วก็กิ้งให้ทั่วค่ะ ถ้าน้อยไปเดี๋ยวเราเติมได้ เนี่ยถ้า ถ้าสมมติว่ากระทะมันร้อนไปใช่ปะไข่มันจะฟูแบบนี้ งั้นขอเติมหน่อย ให้ทั่ว ให้หนาหน่อยดีกว่า โอเคประมาณนี้ ก็กิ้งให้ทั่วค่ะ นี่เราแค่จะใช้ห่อตัวมาม่าเองนะคะ นั่นขอดูสีนิดนึง นิดนึงละกัน ทำให้มันได้สีนะคะ ให้สุกเพราะว่ามันจะได้ห่อง่ายหน่อย ถ้ามันไม่สุกเงี้ย เดี๋ยวมันจะขาดง่าย อีกนิดนึง ให้ทั่วนะคะ โอเค ประมาณนี้ ลองดูก่อน สีสวยแล้ว เราก็ใส่ตัวมาม่าลงไปค่ะ ใส่ลงไปตรงกลางเลย แล้วทีนี้เราก็ห่อไข่ค่ะ ถ้าใครไม่ถนัดนะคะ เอาไข่ออกมาห่อข้างนอกก็ได้ค่ะ อันนี้แค่ห่อปิดไปเฉยๆก็ได้ ห่อปิดไฟก่อน ห่อให้เป็นแค่สี่เหลี่ยมธรรมดาค่ะ นี่ถ้าสมมติกระทะเรามันเล็กไปใช่ปะ มันก็จะได้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปคว่ำใส่จานค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกัน แค่นี้เอง โอเคค่ะ ตอนนี้แนนก็จัดใส่จานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือถ้าไข่เอาออกจากกระทะไม่ได้ใช่ป่ะ เอาไข่ออกมาห่อข้างนอกก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันร้อน มันจะห่อง่ายกว่า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวแนนจะแต่งด้วยผักชี นิดหน่อย ให้ดูน่าทาน ถ้ามีเป็นพริกชี้ฟ้าแดงอะไรอย่างเงี้ยก็มาแต่งอีกก็ได้นะคะ จะได้มีสีสัน โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าใครสนใจอยากดูวิธีทำแบบละเอียดนะคะ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะ ที่ food travel dot t v ค่ะ สำหรับวันนี้แนนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ